เพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้ม
แสงแดดที่ร้อนจ้ายังแพ้คนที่ร้อนเงินใครไม่อยากร้อนเงินฟังทางนี้
ขอต้อนรับเข้าสู่มหกรรมลดราคาสุดพิเศษกับเพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุด
ช็อปสุขใจ ได้สุดคุ้ม เข้าหน้าร้อนแบบนี้ค่ะพืชก็จะเกิดอาการยอดเหี่ยวใบเหลืองไม่ติดดอกไม่ออกผลสารพัดปัญหาค่ะแต่จะจบลงถ้าเกิดว่ามีกรีนนาโนติดเอาไว้ค่ะ
สามเดือนสาม หนึ่งปีมีหนเดียวแบบนี้กรีนนาโนเขาก็ไม่พลาดที่จะมาเสิร์ฟโปรเด็ดๆให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอนะคะ ซื้อกรีนนาโนชนิดน้ำสามขวดแถมฟรีไปเลยค่ะกรีนนาโนชนิดน้ำอีกสามขวดราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะแต่วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหโปรประหยัดแบบนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของเพราะว่าจำกัดสิทธิ์แค่เพียงหนึ่งร้อยสายต่อวันแล้วก็ระยะเวลาค่ะมีแค่เพียงเจ็ดวันเท่านั้นเริ่มตั้งแต่วันที่สามถึงเก้ามีนาคมนี้ค่ะ
กรีนนาโนชนิดน้ำขวดนี้ช่วยเร่งความเขียวโตไวเสริมภูมิต้านทานให้กับพืชด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะช่วยให้พืชแข็งแรงทำให้พืชทนแรงได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ใครที่ชอบความประหยัดค่ะต้องจัดโปรนี้เลยเพราะว่าคุณจะได้ไปเลยกรีนนาโนชนิดน้ำถึงหกขวดแต่จ่ายเงินในราคาเบาๆแค่เพียง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้น
กรีนนาโนชนิดน้ำหนึ่งขวดสามารถใช้ได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า ไร่เลยนะคะเข้มข้นมากๆเลยล่ะค่ะ
ดูแลครบจบในขวดเดียวแต่ว่าจ่ายเงินในราคาสบายๆกระเป๋าค่ะกับโปรโมชั่นดับร้อนสามเดือนสามค่ะ
ซื้อกรีนนาโนชนิดน้ำสามขวดแถมฟรีไปเลยค่ะกรีนนาโนชนิดน้ำอีกสามขวดราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทแต่วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ
ของดีราคาประหยัดแบบนี้ค่ะจำกัดสิทธิ์แค่เพียงหนึ่งร้อยสายต่อวันเท่านั้นและระยะเวลามีแค่เพียงเจ็ดวันค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่สามถึงเก้ามีนาคมนี้เท่านั้น
มีนานี้ไม่ต้องทนร้อนแล้วนะคะจัดโปรดับร้อนสามเดือนสามไปใช้เลย
เพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้ม